ว้าย
4 2
เนี่ย
9ไปกี่เดือน
ไม่เป็นไร
เดือนอีกเนี่ยมิถุนายนนี่ก็เต็มหก
อ๋อมีหลายบ่อ
จ้ามีสี่บ่อตรงนี้อันนู้นปลาดุกปลานิล
ไป
ปลาตะเพียนอันนั้นปลาสลิดปลาหมอ
เรา ไป ช่วยดินมันแข็งเนาะ
อันนี้ปลาไอ้นี่อันนี้ปลาตะเพียน ปลานิล
เนี่ยก็ออกทางนี้ได้เลยเนาะ
จ้า
โอ้นี่สวยจัง
สวยไหมนี่เขาจะทำกระท่อมตรงที่นั่งกินเหล้า
สวย
ตัวนะ1 2 3 4 5
แล้วที่ขาหักนี่คือทำอะไรได้มั้ง
ประมาณ7 เดือนแล้วเนี่ย8 9
ตัวใหญ่
7 8 9อีกประมาณ2 เดือนกว่าๆตอนนี้ มาแหลมมาเข้ามาหาแม่ มา เดี๋ยวใครดื้อ ดื้อ นะแม่อีกคนนึงเดี๋ยวแม่จะตีนะเข้ามา เอาอะไรลูกยังไม่เอากล้วยอยู่หลังรถแม่ยังไม่เอามาให้เนาะ ทางนี้ก็ป่ายูคาไปถึงมุมนู่น ทำไป ไหม อันนี้ใครเดี๋ยวแม่เหรอ แหลมมาดิลูกมาเข้ามา
มือแม่
เร็ว ของแม่เขาเลี้ยงดีแม่เขาเลี้ยงหัวอาหาร <laughs> แม่เขาเลี้ยงหัวอาหาร พวกนี้เราก็ไปใส่บ่อปลาได้นะไปขึ้นใส่เป็น ปุ๋ยเป็นอะไร เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ใส่ไปหลายรอบแล้วนะ
ระวังมันงับมือนะ
ก็ช อบนี่ชอบอ้อนนะตัวนี้ เนี่ยคุณนายแหลมน่ะ คุณนายแหลมเนี่ยชอบอ้อนนี่ก็ท้องจะคลอดแล้วนี่